สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง912สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการฐานพัฒนาช่วงนี้มาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากนักรบสีน้ำเงินค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาศูนย์บรรเทาสาธารณภัยสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการฐานพัฒนาจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กร่วมกับผู้นำท้องถิ่นเข้าติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่และมอบถุงยางชีพให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ บรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นณหมู่ที่ 2 ตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนและหมู่ที่ 3 ตำบลฝาละมีอำเภอปากประยูนจังหวัดพัทลุงทางด้านศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วรถยนต์บรรทุกสัมภาระร่วมมอบน้ำดื่มแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากฝนตกหนักในพื้นที่จึงทำให้น้ำไหลป่าเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนจำนวน 75 ครัวเรือนปัจจุบันสถานการณ์น้ำในพื้นที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องหน่วยเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดณหมู่ที่ 7 บ้านโคกสตอบ้านโคกบาลีตำบลสุไหงปดีอำเภอสุไหงปดีจังหวัดนราธิวาสทางด้านศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 42 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการฐานพัฒนาจัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กและเรือท้องแบนร่วมมอบน้ำดื่มโดยการช่วยขนย้ายสิ่งของของประชาชนในพื้นที่หมู่ที่ 1 บ้านปูแลตำบลบารุอำเภอยะหาจังหวัดยะลาที่ได้รับผลกระทบจากกรณีน้ำท่วมฉับพลันให้เข้ามาพักอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวเทศบาลตำบลยะหาณพื้นที่หมู่ที่ 1 บ้านปูแลตำบลบารุอำเภอยะหาจังหวัดยะลาศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการฐานพัฒนาจัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กร่วมมอบน้ำดื่มและช่วยขนย้ายสิ่งของของประชาชนในพื้นที่หมู่ที่ 1 บ้านแลแบงตำบลท่าพระยาอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาที่ได้รับผลกระทบจากกรณีน้ำท่วมฉับพลันให้เข้ามาพักอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวเทศบาลตำบลท่าพระยาณพื้นที่หมู่ที่ 1 บ้านแลแบงตำบลท่าพระยาอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาทางด้านศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 44 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการฐานพัฒนาให้การสนับสนุนเครื่องจักรกลให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดำในการขุดลอกกำจัดวัชพืชและสิ่งกีดขวางทางน้ำในลำคลองสาธารณะเพื่อเป็นการเปิดทางไหลของน้ำป้องกันน้ำท่วมขังในพื้นที่ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่น้ำท่วมขังซ้ำซากโดยสามารถช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ได้ณบ้านกำปงบารูหมู่ 2 และหมู่ที่ 5 ตำบลน้ำดำอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีทางด้านศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 45 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการฐานพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมรถยนต์บรรทุกขนาดเล็กและรถยนต์บรรทุกสัมภาระ6ล้อเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากกรณีน้ำท่วมฉับพลันโดยได้มอบถุงยางชีพจำนวน34ชุด และน้ำดื่มสะอาดจำนวน408ขวดณพื้นที่บ้านสะพานเคียนหมู่ที่2ตำบลควนโดนอำเภอควนโดนและบ้านทุ่งนุ้ยหมู่ที่9หมู่ที่11ตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลทางด้านศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่46สำนักงานพัฒนาภาค4หน่วยบัญชาการฐานพัฒนาจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วร่วมกับผู้นำชุมชนเข้าติดตามและประเมินสถานการณ์ปริมาณน้ำในพื้นที่แม่น้ำตาปีพบระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากตลิ่งเล็กน้อยทางนี้หน่วยได้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเพื่อแจ้งเตือนภัยแก่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงพร้อมสามารถเข้าช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีหากเกิดเหตุการณ์อุทกภัยขึ้นณสะพานแม่น้ำตาปีตำบลอิปันอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีและสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการฐานพัฒนาพร้อมกำลังพลเข้าให้การช่วยเหลือกำลังพลที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันหลังจากมีฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่โดยได้มอบสิ่งของบริโภคและน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจให้แก่กำลังพลอีกทั้งหน่วยได้มอบน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนบริเวณใกล้เคียงอีกด้วยณพื้นที่ชุมชนเทศบาล 6/2 และชุมชนโคกเคียน 9/3 ตำบลบางนางและบ้านลำพูตำบลลำพูอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนี่คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงินที่ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จบข่าวสุรยาเจโซอ่าน